พ่อ
อืม
พ่อจ๋า
อะไรคะ
บอกพ่อสิหนูหาหรือยัง
หนูอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอเอาเข็มออกจากมือหรือยัง
นี่นะ
คุณหมอเอาเข็มออกจากมือหนูหรือยังคะ
นี่
หนูหายไข้ยัง
แต่ไม่ ค่อย
เอาเสียงขึ้นนี้ครับ
มันเป็นอันนี้จวนตัว
เดี๋ยวชั่วโมงค่อยกลับมาบ้านมันก็ ชั่วโมงแป๊บเดียวก็จะเสร็จ
เหรอหนูนอนใครวันนี้น่ะ
เด้งเลย
วันนี้ในตานอนกับใครคะ
ก็ได้ ก็อยู่ที่บ้านต่อวันอยู่กับแม่อยู่กับป้าค่ะ
อืม หนูกินยาไหมล่ะ
แล้ว
กินแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณหมอ หมอ
ทำไมพ่อโทรหาหนู iPad มันไม่ติดเลยลูก
คืออะไรนะ
เพราะว่าเปิดเสียงให้ลูกจะบอก
มีด้วยแหละมันมีเสียงอยู่ด้วยแหละ
น้ำทั่วไปแล้วมันบอกมีติงมีตังมันก็ยังบอกได้จังไหนบูไหนลองโทรเข้าตัวนี้ก็ได้มันจะติดไหม ว่ามันเป็นกับปิดเสียงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเน็ตมันยังไง
บ่รู้จักมีผู้ใดบายเบิ่งเที่ยเลย iPad
เอาลองเปิดบ้างกันนะเพราะว่าโทรของหาลูกมันบ่ติดนะ
ได้ยินเสียงอยู่ด้วยล่ะตอนโทรมาตอนหมอตรวจน่ะ
นั่นแหละเอาลองโทรมาโทรหาคุณ โทรไปแล้วมันบ่ติด บอลบ่ติดนี่ ยามโทร iPad นี่
หรือเน็ตหมดไหมหรือว่า
ง่ายไหม
เป็นรายเดือนหรือราย
อาจจะเป็นเน็ตไหม
อู้อะไรมันติดอยู่นะซื้อแพงอยู่นะ เรื่องเท่าไหร่นะเบนเราซื้อ
ซื้อแบบแพงเลยซื้อรายปี
7,000อยู่นะอ้าวนี่ไง
ก็ซื้อรายปี
มันมีเสียงปะล่ะ
มีดังก็ดังมาแห้งด้วยล่ะ
เออถ้าพ่อโทรหาอยู่เป็นเสียงเนี้ยลูกเวลาพ่อโทรไปเป็นเสียงเนี้ยลูก หนูได้ยินไหมคะ
อะไรนะ
หนูได้ยินพ่อไหมเวลาพ่อโทรไปน่ะ
อะไรนะป้า
เวลาพ่อโทรไปมันดังไหมล่ะโทรศัพท์ไอแพดหนูน่ะ ไม่งอแงหรอ
ไม่
เก่งมาก ในตากินข้าวเยอะนะลูก กินข้าวเยอะๆจะได้ไม่ป่วย
ยังไม่กินเลย
หนูจะกินหลายของหวานน่ะขนมน่ะ
พ่อ อะไรนะ
อย่ากินขนมหลายมันสิบ่สบาย
อะไรนะ
โว้ย ทำทางแบบนี้น่ะนะ
อะไรนะ
ไหนดูฟันสิน่ะฟันผุน่ะ
อะไรนะ
โอ้ย เจ้าเสียรายได้อยู่นี่บริยินยังดอก
พ่ออยู่ไหน
พ่อจะไปทำงานค่ะวันนี้พ่อมีขึ้นเวทีค่ะ
พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่กรุงเทพค่ะลูก อยู่กรุงเทพพ่อจะไปขึ้นเวทีค่ะมีงานค่ะ หนูอยู่กับแม่นะคะ หนูร้องเพลงอะไรวันนี้น่ะร้องพ่อฟังสิ
ไม่รู้อ่ะ
เออเห็นร้องเพลงอยู่ด้วยวันนี้น่ะ เพลงอะไรร้องฟังสิหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้ แม่ส่งร้องเพลงให้หนูได้ไหมล่ะ
ร้องอะไรร้องในหนูลองร้องสิ
ขอดูโทรศัพท์พ่อหน่อยขอจะดู
ดีๆกระทืออยู่โทรศัพท์พ่อเนี่ยกระทืออยู่ดี
ก็ดูที่หนูร้องเพลงที่
เห็นเนี่ยพ่อเห็นอยู่ในเฟซน่ะพ่อ
แม่ถ่ายไว้ไง
เห็นแล้วพ่อเห็นแล้วแต่ว่าพ่ออยากฟังหนูร้องตอนนี้แหม
หนูยังไม่เห็นเลย
โอ้ย ไหนดูมือซิแต่มือหมอเจาะเลือดนะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงนี้ ตรงนี้เจาะเลือด
คิดถึงน้องเกียวไหมล่ะน้องเกียวอยู่กับใครล่ะน้องเกียวน่ะ
น้องเกียวก็ฉีดยาสองเข็มเลย
เหรอหนูกี่เข็มของหนูกี่เข็มอ่ะ
สามเข็มเลย
ฉีดบางไหน
ฉีดหน้า
ก็จะเป็นศาสนา ที่เป็นศาสนาไม่ได้ศาสดากบ่
ฉีดหน้า น้องเกียวเป็นตุ่มฉีดหน้าฉีดฉีดเลย
ฉีดหน้า ไม่ฉีดไม่ซัวปะนั่นนะ
ฉีดไปเดินร้องไห้เงี้ย แต่บ้ากดลงกดหน้ากดจะเพื่อนไปอยู่ด้วย
ทำไมหนูนอนดึกจังเนี่ย
ทำไงล่ะ พ่อ
อะไรคะ
แม่ วันนี้อะไร วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์ลูก รีบหายเด้อจะไปโรงเรียนเด้อรีบหายไปโรงเรียนเด้อ
พ่อนี่ วันนี้วันอะไรพ่อ
วันอาทิตย์ลูก
ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
หนูหายก่อนแล้วค่อยไปเพื่อนๆรออยู่
เพื่อนไม่ได้ไปโรงเรียนนอนมืดเร็ว
มืออื่นบ้านจันทร์เอาไปเรียนเบิดทุกคนน่ะเธอบ่ไปเธอเป็นใคร
ตอนนั้นหนูเที่ยวไปที่นอน
อ๋อ
หนูโทรหาหนูไม่เจอใช่ไหมล่ะ หนูใส่ชุดเพื่อนมา เดี๋ยว ไปใส่ชุดปลาไต่มาเดี๋ยวหนูบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวหนูเอามาคืนนะ เดี๋ยวหนูให้ขายของวัน บอกแบบนี้นะ ก็บอกว่า ชอบนี้ไงก็ตักกูดู
ยังว่า
ไม่รู้เลย เพื่อนแต่เมื่อคืนเราแบบไม่รู้นะ
ตอนกลางวันนายตาตื่นนายตาก็โทรมาหาพ่อหน่อยเด้อ
แพ้อีกสองเรื่อง โอเค
เข้าใจปะ โทรมาหาพ่อบ้าพ่อโทรไปหนูไม่ได้ยินเสียงพ่อเลย
เมื่อกี้โทรมาหาหนูใช่ไหมล่ะพ่อเนี่ย
นั่นแหละทำไมหนูไม่รับพ่อล่ะ
หนูไม่ได้ยินเสียงพ่อโทรมาหาหนู หนูเล่น หนู
โอ้ดังกากาที่โทรมาแต่ว่าบ่ได้ยินดอก
นายตาไม่รับเพราะนายตาเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเล่นเกมใช่ไหม
คุณหมอมาตรวจไข้ลูกคุณหมอมาตรวจไข้
เอาคุณหมอมาแล้วบัดนี้ คุณหมอมาแล้วบัดนี้เอา
จีบาย พ่อแค่นี้นะ
ค่ะลูกพักผ่อนนะลูกรีบนอนเด้อลูกนะ
ค่ะ
บายบายปุ๊สุปุ๊สุก่อน
บาย
ปุ๊สุ โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้บอกไปไม่ได้
หนูปุ๊สุก่อนสิพ่อจะกดให้ พูดนะ